สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอมี่นะคะก็จะมาทำเมนูง่ายๆกินกันที่บ้านค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะก็คือบวบผัดไข่นั่นเองค่ะ เย้ก็วัตถุดิบก็มีดังนี้เลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นกระเทียมนะคะ แล้วก็ไข่นะคะ วันนี้เอมี่ใช้สี่ฟองเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นบวบค่ะพระเอกของเราเองนะคะ แล้วก็จะเป็นผงชูรสค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ น้ำตาลแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่นิดเดียวพอนะคะ ประมาณนี้พอได้ไหม นะคะแล้วเราก็ ทำเขาให้ทั่วเหมือนกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วเราก็รอๆหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็ตามด้วยกระเทียมลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ใส่ไม่ได้ <laughs> นะคะพอเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ผัดๆให้หอมๆนะคะทุกคนแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าน้องจะหอมๆค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้แล้วเราก็เราใส่ไข่นะคะทุกๆคน ใส่ไข่เลยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะไข่ แล้วเราก็ใส่บวบลงไปเลยค่ะบวบของเราอ่อนๆน่าทานมากเลยนะคะแล้วก็ใส่ลงไปรวดเดียวเลย เบือบ ผัดน้องให้เข้ากันนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปเลยนะคะ ก็ รวบ ใส่ลงไปทีเดียวเลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ รุบ แล้วก็ใส่ผงนัวนิดหน่อยนะคะทุกคนอ่ะ นิดหน่อยพอนะคะ ก็ ผัด
อือหือหอมไหมคะ
ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ เอมี่ชอบกินแบบมีน้ำด้วยนะคะ ราดกับข้าวอย่างนี้เลยค่ะ นี่ เอมี่ชอบกินแบบนี้นะคะ มันก็จะราดน้ำใส่อร่อยๆดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็ผัดๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ
โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันนะคะ
ค่ะ มาค่ะ แกะฝาเลย นี่เป็นไงคะสำหรับบวบผัดไข่ฝีมือเอมี่ค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะดูค่ะ อือหือ
อื้อหือ สีสวยมากค่ะ น่าทานมากๆ กินกับข้าวร้อนๆนะคะ รับรอง
ใช่ค่ะต้องกินร้อนๆด้วยนะคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอมี่ก็จะใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาชิมกันเลยค่ะนี่นะคะทำเองกินเองนักเลงพอค่ะมา แล้วก็ตักบวบนะคะ แล้วก็ไข่ด้วยนะคะไว้ ประมาณนี้นะคะ ร้อนมากนี่ ใส่ลงไปเลยนะคะขออนุญาตตักน้ำหน่อยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ กินคู่กันเลยนะคะมีคำใหญ่เกินไป ไม่ได้ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม
บวบหวานไหมคะ?
หวานมากค่ะ อันนี้ก็ชอบกินน้ำด้วยนะคะ ก็เอามาราดข้าว กินเพียวๆก็อร่อยค่ะ อันนี้มี่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย